จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา 11-17 กรกฎาคม 2565 อลังการตระการตากับขบวนเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และเทียนโบราณการประกวดต้นเทียนพรรษาเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียนการแสดงศิลปวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบลกิจกรรมเช็คอินถิ่นเทียนการประดับตกแต่งเมืองและคุ้มวัดชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมประกอบแสงเสียงภาคกลางคืนการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและกิจกรรมมากมาย 11-17 กรกฎาคมนี้ร่วมสืบศาสตร์ยนต์ศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียนที่อุบลราชธานี
แห่เทียน
รู้จริงรู้ลึกรู้ชัดรู้รอบด้านกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบลวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสายเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชนรวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันพุธที่6กรกฎาคม เมื่อวานนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมและคณะ ได้ไปที่กรุงเทพครับ โดยได้ นำบูธข้อมูล เพื่อไปประชาสัมพันธ์ งานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลของเราในปีนี้เนี่ยนะครับ ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 กรกฎาคม เดือนนี้แล้วเนี่ยนะครับอีกไม่กี่วันนี่แหละครับ ผมได้นำบูธไป ทำการประชาสัมพันธ์ ที่ทำเนียบรัฐบาลครับที่ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เป็นวันอังคาร ทุกวันอังคารครับคณะรัฐมนตรีนำโดยท่าน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านก็จะมีประชุมคณะรัฐมนตรีทุกกระทรวงนะครับที่ ควบคุมบริหารงาน เพื่อที่จะติดตามเพื่อที่จะมีการ มีมติ ที่เป็นกฎหมายอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะไป ทำให้ เกิดการขับเคลื่อนในเรื่องต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมสำคัญในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อวานนี้วันอังคารการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีขึ้นตามปกติครับ ผมเองนั้นเนี่ยก็ได้มีการประสานงานไป ที่ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะ นำข้อมูลเรื่องงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยแหละครับจะไป ประชาสัมพันธ์ไปนำเรียนท่านนายก แล้วก็คณะรัฐมนตรีต่างๆที่เดินทางก่อนเข้าไปประชุม ก็จะมีการเดินชมบูธต่างๆซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีอยู่ 3-4 หน่วยงานนะครับที่ ไปจัดบูธเพื่อแสดงนะครับ เมื่อใกล้เวลาการประชุมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้เดินทางมา ถึงทำเนียบรัฐบาลนะครับ แล้วก็มีการ เดินเยี่ยม ในส่วนงานส่วนราชการต่างๆที่นำบูธมาตั้งแสดงกัน เมื่อมาถึงบูธของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็ได้กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปนะครับ ว่าในปีนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับโดยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุกภาคส่วนของจังหวัด ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ในปี 2565 ประจำปีนี้ซึ่งจัดเป็นปีที่ 121 แล้ว ที่มีประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นต้นมานะครับซึ่งห่างหายจากการจัดไปเป็นเวลาเต็มรูปแบบเนี่ย ร่วม2ปีแล้วนะครับที่ผ่านมาไม่ได้จัดเต็มรูปแบบ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีการจัดอย่างเต็มรูปแบบมีทั้งขบวนเทียนพรรษาพระราชทานนะครับแล้วก็ขบวนต้นเทียนเข้าประกวด 42 ขบวนด้วยกัน โดยพิธีเปิดก็จะมีเป็นทางการในวันที่ 13 ในคืนวันที่ 13 และการปล่อยขบวนเทียนเนี่ยก็จะมีขึ้นในวันที่ 14 ช่วงเช้านะครับนี่คือผมก็กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็ได้เชิญชวนท่านนายกรัฐมนตรี แกะแผ่นเทียนที่เป็นแผ่นเทียนติดพิมพ์นะครับโดยมีครูสมคิดสอนอาจซึ่งเป็นครูทำเทียนของวัดศรีประดู่นะครับซึ่งผมได้เชิญครูสมคิดไปด้วยนะครับ ร่วมคณะไปด้วยครูสมคิดก็ได้ อธิบายวิธีการ ในการทำเทียนนะครับว่ามี3วิธี ก็วิธีแรกก็คือแบบโบราณก็คือเอาฟั่นเทียนมามัดรวมกัน อย่างที่2ก็เป็นวิธีการติดพิมพ์นะครับที่ท่านนายกทดลองทำเองนี่แหละครับ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็เป็นวิธีการแกะสลักตัวต้นเทียนเลย ท่าน ครูสมคิดก็ได้อธิบายท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็เชิญชวนให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยตัด ตัวแผ่นเทียนออกจากพิมพ์นะครับ ท่านนายกก็ทำด้วยความขมักเขม้นเลยนะครับตั้งใจมากแล้วก็ท่านก็บอกว่าฝีมือใช้ได้ไหมนะครับท่านก็ยังหยอกล้อกับทีมงานจังหวัดอุบลของเรานะครับ ก็ฝีมือท่าน เนียบเลยนะครับตัดได้ตรงแล้วก็เข้ารูปร่างอย่างยิ่งแล้วก็พอตัดเสร็จก็มีการแกะออกจากตัว ฐานที่ใช้ตัดนะครับแล้วก็นำแผ่น เทียนอันนั้นเนี่ยไปติดพิมพ์นะครับที่ตัวแท่งเทียนนะครับ ตัวต้นเทียนเลย ซึ่งท่านนายกก็ได้ รู้วิธีการนะครับก็ถือว่าได้ เห็นถึงขบวนการในการทำเทียนวิธีหนึ่ง ท่านนายกก็บอกกับทีมงานของจังหวัดอุบลว่าท่านเคยไป มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับที่งานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่าเป็นประเพณีที่เรียกว่ามีชื่อเสียงนะครับก็ท่านเคยไปมาแล้วเพียงว่าปีนี้ ได้เชิญท่านมาเป็นประธานเนี่ยท่านนายกบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายจริงๆว่าท่านติดภารกิจสำคัญครับ ท่านก็เลยมาไม่ได้ในปีนี้แล้วก็ได้มอบหมายให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับเป็นผู้แทนของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะมาเปิด งานประเพณีในปีนี้นะครับซึ่งท่านนายกประยุทธ์ท่านก็ได้ชื่นชมท่าน ครูสมคิดนะครับว่า ท่านก็ถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วนะครับครูสมคิดก็ตอบว่า75ท่านก็บอกโอ้ยังดูหนุ่มอยู่เลยแล้วก็ ดู คล่องแคล่วแล้วก็ยังมีศิลปะสามารถถ่ายทอดงานต่างๆได้เป็นอย่างดีเนี่ยท่านก็ชมเชยนะครับว่าเก่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมก็ได้รายงานท่านไปว่านอกจากรุ่นครูที่มีเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยก็ยังมีรุ่นลูกรุ่นหลานที่มีการสืบทอดกันด้วยนะครับในทีมที่เป็นช่างทำเทียนทั้งหมด ท่านนายกก็ กล่าวว่าก็จะได้ให้มีการถ่ายทอด จากรุ่นสู่รุ่นนะครับฝีมือในการทำเทียนก็จะได้ไม่สูญหายไปนะครับ จากนั้นเนี่ยท่านนายกก็ขยับมาอีกนิดหนึ่งผมก็ได้เรียนท่านไป ในอีกจุดหนึ่งขยับมานิดเดียวนะครับว่า จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ได้มีการสื่อสาร ข่าวสารกับพ่อแม่พี่น้องผ่านหอกระจายข่าวก็คือรายการนี้แหละครับที่ผมนำไปกราบเรียนท่านนายกให้รับทราบ ว่าอุบลเรามีการ พูดผมพูดตามเสียงตามสายหอกระจายข่าวเปิดทุกเช้าในทุกสถานีทุกหอกระจายข่าวที่อยู่ในทุกหมู่บ้านเลย แล้วก็ท่านก็ สอบถามว่าแล้วผู้ฟังเป็นยังไงนะครับผมก็เรียนกับท่านนายกไปว่าพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดอุบลเนี่ยให้ความสนใจนะครับว่าติดตามข่าวสารเป็นอย่างดีให้ความสนใจแล้วก็ ช่วยกัน บอกต่อด้วยซ้ำนะครับว่าใครยังไม่ได้ฟังเนี่ยเขาอาจจะมีการส่งต่อกันด้วยซ้ำนะครับในคลิปเสียงต่างๆอาจจะไม่ได้ฟังทางเสียงตามสายแต่ว่าส่งฟังทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับท่านนายกก็กล่าวชมเชยพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับว่าเก่งแล้วก็ทันสมัยนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากจังหวัดจากผู้ว่าได้ทำให้ได้รับทราบข่าวสารต่างๆของบ้านของเมืองนะครับความ การช่วยเหลือ หรือว่ามาตรการที่เยียวยาต่างๆของรัฐบาลต่างๆเนี่ยก็จะได้นำมาบอกมากล่าวก็จะได้รับรู้กันก็เป็นประโยชน์นะครับท่านนายกก็กล่าวชมเชยมายังพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลทุกคนเลยนะครับพ่อแม่น้องครับ ซึ่งท่านก็บอกต่อไปว่า วิธีการนี้ดีแล้วก็จะขยายผลให้ไปในทุกพื้นที่ในทุกจังหวัดอื่นๆต่อไปอีกนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมได้กราบเรียนท่านไปว่าสิ่งที่ผมสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกวันนี้แบบนี้เลยครับ ท่านรับทราบแล้วก็ท่านชมเชยท่านพ่อแม่พี่น้องมาด้วยนะครับว่า ทันสมัยนะครับแล้วก็ฟังข่าวสารได้ สาระได้ติดตามข้อมูลข่าวสารของบ้านของเมืองได้อย่างทันท่วงทีทันเหตุการณ์เลย นะครับ และตอนท้ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในการไปที่ พบ เรียนพบท่านนายกในครั้งนี้ก่อนเข้าประชุมครม.นั้นเนี่ย ผมได้นำเอาทุเรียนจากอำเภอน้ำยืนไปด้วยนะครับทุเรียนภูดินแดงนะครับจาก อำเภอน้ำยืนไปด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็เรียนท่านนายกไปว่าเป็นทุเรียนที่เราพยายามจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ว่าเป็นทุเรียนแสงแรกครับ ท่านนายกก็หันมาถามเลยนะครับสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงแสงแรกผมก็ได้อธิบายไปว่าจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย เป็นจังหวัดที่อยู่ทางทิศตะวันออกสุดของประเทศนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่มีการประกาศพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยก็จะประกาศอยู่เสมอนะครับว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดนะครับเวลาเท่านั้นเท่านี้ ก็แสดงว่าที่ผาชนะใดจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เห็นพระอาทิตย์ ขึ้นครั้งที่แรกของประเทศไทยนะครับจึงมีการพูดกันว่าเป็นแสงแรกนะครับที่เรา ประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยวนะครับให้มารับแสงแรกที่ผาชนะใดตอนนี้จะเพิ่มเรื่องสินค้าด้วยนะครับทุกอย่างเป็นแสงแรกได้หมดเลยนะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์อีกแนวทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้สินค้ามีอะไรสะดุดตาสะดุดหูผู้ฟังผู้ซื้อด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวแสงแรกนะครับหรือกล้วยตากแสงแรก ก็มีการทำกันขึ้นมาแล้วนะครับ มีเม็ดมะม่วงหินมะพร้านแสงแรกนะครับ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆทุเรียนแสงแรกเป็นต้นนี่แหละครับที่ พยายามจะ ผลักดันในเรื่องของสินค้าต่างๆมีปลาแปรรูปด้วยนะครับปลาส้มแสงแรกทำนองนี้นะครับก็มีเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ นำเรียนท่านนายกไปว่านี่คือที่มาของคำว่าแสงแรกท่านก็บอก ดีจังแล้วอร่อยไหมท่านก็ถามนะครับผมก็เรียนท่านไปว่า ผมได้นำมาให้ท่านชิมด้วยนะครับได้เอามาพี่น้องชาวอุบลได้ ฝากทุเรียนมาให้ท่านด้วยนะครับก็นำไปฝากท่านแล้วก็ท่านรองนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรี ในบางท่านนะครับที่ผมได้เจอนะครับก็ได้นำไปฝากกันแล้วก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ ทุเรียนอำเภอน้ำยืนของเรานะครับท่านก็บอกว่าปลูกกันเยอะไหมผมก็บอกว่า ขณะนี้ก็ยังเริ่มปลูกกันนะครับก็เริ่มทยอยออกผลกันก็ยังไม่มากสักเท่าไหร่แต่ก็ยัง ขายได้อยู่ในพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็ราคา ชาวสวนก็พอใจด้วยนะครับอันนี้ท่านก็ บอกว่าเดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวท่านจะมาบอกแล้วกันนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับก็ถือว่าได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ถือเป็นโอกาสดีครับที่ ได้ประชาสัมพันธ์3เรื่องด้วยกันเลยในการไปที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ พอเสร็จภารกิจผมก็ขึ้นเครื่อง เดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานีทันทีเลยนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆ ก็จะมีการประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ท่านจะเสด็จ มาทรงงานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ด้วยนะครับก็เป็น ภารกิจที่เสร็จสิ้นกันเมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อพูดถึง ราคาน้ำมันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับช่วงนี้เราก็ฟังข่าวเรื่องราคาน้ำมันผันผวนมีการปรับตัวสูงขึ้นรัฐบาลเองก็มีการตรึงราคาโดยใช้กลไกต่างๆอย่างสุดความสามารถเลยนะครับเพราะว่า ด้วย ราคาของตลาดโลกครับที่ เกิดภาวะ การขัดแย้งกันของประเทศ ยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งก็ส่งผลให้ เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นผันผวนใน แต่ละวันเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาขายน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศของเราเนี่ย ก็แน่นอนครับต้นทุนสูงขึ้นแน่ๆนะครับ ราคาก็ต้องขยับขึ้น การที่ตรึงราคาแล้วใช้กองทุนน้ำมันเข้ามาอุ้มพยุงเนี่ยก็ทำได้ มาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องดูให้เหมาะสมซึ่งรัฐบาลเองก็ดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มี เจอผลกระทบให้น้อยที่สุดนี่แหละครับที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งจากการที่น้ำมัน เชื้อเพลิงปรับตัวสูงขึ้น ในช่วงหลังๆนี่แหละครับก็เป็นผลให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ย ก็มีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับเพราะน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยตั้งต้นนะครับ ในการที่จะเป็นต้นทุนของสินค้าต่างๆก็อย่างน้อยก็มีเรื่องของการขนส่งนะครับ สิ่งนี้ก็จะทำให้ ราคาของสินค้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องมีต้นทุนสูงขึ้นไปด้วย บางรายการก็เป็นสินค้าควบคุมนะครับซึ่งสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าควบคุมทั้งหมด ซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะเจรจานะครับ ผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับผู้ผลิตรายใหญ่ที่ถ้ายังไม่ถึงกับเดือดร้อนมากยังมีสต็อกเก่าอยู่ยังมีสินค้าที่อยู่ในเป็นวัตถุดิบที่เป็นราคาต้นทุนเก่าอยู่เนี่ยก็ขอให้ตรึงราคาสินค้าต่างๆนั้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการจะขึ้นราคาสินค้าควบคุมเนี่ย ก็ต้องมีการเห็นชอบโดยคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ต้องมีการแสดงตัวเลขต่างๆของต้นทุนต้องมีการตรวจสต็อกสินค้าเดิมสินค้าใหม่ต่างๆด้วยนะครับก็เป็นขั้นตอนที่ จะต้องดำเนินการกันอย่างละเอียดละออนะครับเพื่อให้กระทบกับพ่อแม่พี่น้องให้ได้ให้น้อยที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ จังหวัดเองเนี่ยก็ได้มีการกำชับนะครับเพราะว่าภาวะลักษณะแบบนี้อาจจะมีการ ฉวยโอกาสขึ้นราคาหรือขายเกินราคาหรือแม้กระทั่งการกักตุนสินค้าแล้วรอให้ราคามันขึ้นแล้วถึงจะขายทำนองนี้ซึ่งถือว่าพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายนะครับพ่อแม่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าควบคุมอุปโภคบริโภคเช่น ตั้งแต่ของกินของใช้ทั้งหมดแล้วครับเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่น้ำมันพืชเครื่องปรุงรสต่างๆปลาพืชผักแล้วก็ทั้งที่จำหน่ายในตลาดสดแล้วก็ในห้างสรรพสินค้านะครับจังหวัดก็ได้มีการสั่งการให้ทางท่านพาณิชย์จังหวัดนี่แหละครับ ออกตรวจตรานะครับติดตามราคาแล้วก็สถานการณ์ของสินค้าว่าหายไปจากตลาด อย่างผิดปกติหรือไม่เกิดการกักตุนสินค้าหรือไม่ทำนองนี้นะครับก็เป็นงานประจำที่ พาณิชย์จังหวัดเขาก็ดูแลเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยอยู่ โดยอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าสินค้าควบคุมหรือสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้กันประจำเนี่ยแหละครับ ถือเป็นสินค้าควบคุม ผู้ขายเนี่ยนะครับต้องติดป้ายราคานะครับ ต้องติดป้ายแสดงราคาว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยขายกันราคาอย่างไรชิ้นละเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ถ้าใครฝ่าฝืนไม่ติดราคาเนี่ยมีโทษด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ขายขายสูงกว่าราคาตามป้ายที่ติดไว้เนี่ย อันนี้ก็มีโทษเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีโทษสูงขึ้นไปถึงระดับ อาจจะถูกจำคุกได้นะครับเป็นโทษสูงสุดจำคุกได้เช่นเดียวกัน ในอีกกรณีหนึ่งที่ ขายในราคาที่สูงเกินสมควรเลยนะครับ จะติดป้าย กับราคาขายจริงกับราคาที่ติดตามป้ายเนี่ย เท่ากันก็จริงแต่ไปติดป้ายราคาที่สูงลิ่วเกินสมควรนะครับ เรียกว่าขายแพงมากอะไรตรงนี้ถึงแม้จะติดป้ายถูกต้องก็ตามเนี่ยอันนี้ก็มีโทษนะครับขายแพงขายสูงเกินสมควรเนี่ยก็จะมีโทษเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับพ่อแม่น้องครับ ในการสอดส่องดูแลนอกจากทางท่านพาณิชย์จังหวัดกับเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็สามารถ แจ้งข่าวได้นะครับพบเห็นการกระทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราคาสินค้าต่างๆเนี่ยผิดปกติกักตุนหรือขายเกินราคาขายสูงกว่าราคาที่สมควรเนี่ย สามารถแจ้งได้ทางสายด่วนครับ สายด่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง สินค้าอุปโภคบริโภคนี้ก็คือ1569ครับ โทรศัพท์หมายเลข4ตัวนะครับ หมายเลข1569นะครับก็แจ้งข่าวได้เลยนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะ ส่งคนมาตรวจสอบแล้วก็ถ้ากระทำความผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็ถือว่าการกระทำลักษณะนี้เนี่ยเป็นการซ้ำเติมประชาชนนะครับถ้าหากินเกินเหตุเกินสมควรเนี่ย ไม่ใช่เป็นต้นทุนจริงหรือว่าเป็นการกักตุนสินค้าเพื่อให้ราคาสูงขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นภัยสังคมเลยว่างั้นเถอะครับแล้วก็ มีโทษมีทัณฑ์ด้วยนะครับก็เป็นหูเป็นตากันครับพ่อแม่น้องครับเพราะว่าในยามนี้ก็ ทั้ง โรคโควิดก็ยังเพิ่งซาซาไปนะครับการค้าการขายก็เพิ่งเริ่มกันได้ไม่นานนะครับ ในธุรกิจภาคต่างๆในเรื่องของ การ กิจกรรมกิจการต่างๆก็ขณะนี้ก็ทางสบคก็เปิดกิจกรรมกิจการต่างๆเกือบทั้งหมดไปแล้วนะครับเรียกว่าสถานบริการเนี่ยซึ่งเป็น สถานประกอบการสุดท้ายเลยนะครับที่ได้รับการ ผ่อนคลายให้เปิดทำการได้เนี่ยนะครับเปิดบริการได้เนี่ยก็ด้วย สภาวะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็เลยต้อง ดูสถานการณ์ให้แน่ใจจริงๆนะครับถึงจะเปิดนะครับก็เป็นที่มาของการ เปิดให้กิจกรรมกิจการของสถานบริการเนี่ยเปิดดำเนินการได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ สถานการณ์โควิดวันนี้ของประเทศไทยนะครับก็ยังมีผู้ป่วยจำนวน 1,900 คน ก็ยังทรงๆอยู่ที่ระดับ 2,000 บวกลบนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้เนี่ย18 คนด้วยกัน ใน 18 คนที่เสียชีวิตก็ 17 คนเป็นผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังครับ คนเดียวเท่านั้นที่เป็นกลุ่มอื่นนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลที่ มีทุกวันเลยนะครับก็มีอยู่กลุ่มเดียวเลยนะครับผู้ที่เสียชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับของจังหวัดอุบลของเราก็ เมื่อวานนี้ตัวเลขก็ต่ำกว่า100ยังคงต่ำกว่า100อยู่นะครับ45คนด้วยกัน แล้วก็ผู้เสียชีวิต2คนครับพ่อแม่น้องครับ แต่มีผู้เสียชีวิตถึง2คนด้วยกัน ก็ยังสถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ คุณหมอบางท่านนะครับเมื่อวานนี้ก็ออกมา เตือนนะครับว่าโอไมครอนยังไงตอนนี้ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจำนวนผู้ป่วยเนี่ย ก็มีการคาดการณ์นะครับพ่อแม่น้องครับว่าภายใน2เดือนข้างหน้านี่แหละครับ อาจจะเห็นตัวเลขที่มีการขยับตัวสูงขึ้นอีกนะครับนี่คือสิ่งที่คุณหมอออกมา แสดงความเป็นห่วงนะครับว่าถ้า เชื้อโอไมครอนซึ่งมันมีสายพันธุ์ BA4 BA5 ที่ว่าเนี่ยติดง่าย แล้วก็อาการก็จะมากกว่ามีโอกาสลงปอดมากกว่าไอ้เชื้อตัวเก่า BA2 เนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นผลให้ ในระยะใกล้ๆนี้นะครับ2เดือนข้างหน้านี้ก็อาจจะมีผู้ป่วยมากขึ้นด้วยผู้ป่วยที่มากขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องนอนใช้เตียงในโรงพยาบาลมากขึ้นตามไปด้วยเพราะอาการจะลงปอดมากขึ้นนี่คือสิ่งที่คุณหมอบางท่านออกมาก็ต้องเตือนกันด้วยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีใครเตือนซะเลยเนี่ยนะครับ จะวางใจโอไมครอนว่าหมดไปแล้วไม่น่ากลัวแล้วถอดหน้ากากกันทั้งหมดเถอะอะไรทำนองนี้นะครับคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพ่อแม่น้องครับเพราะว่า กระทรวงสาธารณสุขก็ออกมายืนยันอยู่ตลอดนะครับว่าการให้ เศรษฐกิจเปิดนั้นเนี่ย หน้ากากอนามัยที่บอกว่า ให้ใส่ตามความสมัครใจเนี่ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้คำนึงถึง เรื่องของสุขอนามัยเป็นหลักด้วยนะครับ สมัครใจก็จริงแต่ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยทางด้านการสาธารณสุขเป็นหลักด้วย ดังนั้นถ้าจะต้องเข้าไปในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับหรือการถ่ายเทอากาศไม่ดีหรือเป็นระบบปรับอากาศที่มีห้องไม่กว้างนักเนี่ยนะครับ ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับพ่อแม่น้องครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองเลย นะครับเพราะว่าการกลายพันธุ์หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดสักเท่าไหร่ว่า ตัวเชื้อตัวใหม่เขาจะรุนแรงลงปอดแล้วทำให้เกิดอาการหนักหนาสาหัสหรือว่าเป็นอย่างไรได้อีกนะครับ ก็ยังต้องระวังตนเองอยู่นะครับยังไม่นิ่งเลยนะครับในเรื่องของเชื้อโควิด -19 ที่ มีการกลายพันธุ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ทราบมาว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดก็จะมีการพิจารณามาตรการต่างๆเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยนะครับอาจจะผ่อนคลายในเรื่องของการกักตัวหรือไม่อย่างไรนะครับก็อาจจะรอดูคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คงย้ำกันอีกครั้งในเรื่องของวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับพ่อแม่น้องครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม3แล้วผ่านมาแล้วฉีดเข็ม2มาแล้ว3เดือน4เดือนเนี่ย ไปเลยครับวันนี้ แจ้งกับทางอสม.แล้วก็จูงแขนกันไปเลยครับไปพบ คุณหมอไปพบคุณเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับมีวัคซีนรอท่านอยู่นะครับอย่างเพียงพอนะครับก็เชิญชวนนะครับพ่อแม่น้องครับจำเป็นสำคัญจริงๆครับวัคซีนเข็ม3เข็มกระตุ้นก็จะได้ปลอดภัยกันจะได้ลดความรุนแรงของโรคลงได้นะครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่น้องสวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา 11-17 กรกฎาคม 2565 อลังการตระการตากับขบวนเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และเทียนโบราณ การประกวดต้นเทียนพรรษาเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียน การแสดงศิลปวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบล กิจกรรมเช็คอินถิ่นเทียนการประดับตกแต่งเมืองและคุ้มวัด ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประกอบแสงเสียงภาคกลางคืน การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและกิจกรรมมากมาย 11-17 กรกฎาคมนี้ร่วมสืบศาสตร์ยนต์ศิลป์เยือนถิ่นเมืองเทียนที่อุบลราชธานี
แห่เทียน